นี่ครับ FC วันนี้ ไปตลาดมาฝนตกด้วย แน่ได้หมูมา เดี๋ยวผมจะทำเมนูให้ FC ดูนะครับ ไปดูกันนะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ตั้งไฟรอแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะลวกหมูก่อนนะครับ เดี๋ยวผมไปล้างหมูก่อนนะครับ เราจะล้างหมูก่อนนะครับคุณผู้ชม หมูซื้อมาถูกมากเลย กิโลละ60 บาทเอง ซื้อตอนเย็นครับที่ตลาดคูบอลเลยครับ เดี๋ยวเราจะลวกหมูกันก่อนนะครับ เพื่อความสะอาดครับคุณผู้ชม ที่แรกว่าจะซื้อ50 บาทเราไม่รู้ราคาเนาะ พอน้องเขาบอกว่าพี่คะเอา60 บาทไหมคะ1 กิโล เราก็โอเคเลยทำได้หลายเมนูเลยครับผม มาดูกันว่าเราจะทำเมนูอะไร อันนี้คือเราจะลวกหมูก่อนนะครับ คลิปตากฝนของเราบรรยากาศดีมากเลยนะครับฝนตก หลังบ้านนะครับ ระหว่างรอหมูเดือดเราก็ล้างผักรอนะครับ เพื่อที่เราจะตำเครื่อง แล้วเราก็จะเติมน้ำลงไปนะครับ โอเคพี่น้องให้รอให้มันเปื่อยก่อนนะครับผมนะพี่น้อง อีกหนึ่งเมนูของเรา วันนี้สิเฮ็ดหมูนึ่งครับนึ่งหมูครับผม อันนี้เขาตำเครื่องเรียบร้อยแล้วครับวันนี้เขาก็ปรุงเลยครับ ปรุงมาเลย ตามใจชอบ นี่ ใส่เยอะอร่อยเยอะใส่น้อยอร่อยน้อย โอเค โอเค ซอสหอยพี่น้องใส่ซอสหอยใส่ซอสหอยนำ โอเคพี่น้อง ไฟเขาก็ตั้งไว้เรียบร้อยแล้วครับไฟเขาอันนี้เขาก็ ลงมือครั้นครั้น โอเคพี่น้องห่อถ้วยใส่ก่อนเนาะครับเนาะ อันนี้ไว้ เดี๋ยวน้ำนัวมันจะขึ้นมาตรงเนี้ย เสร็จแล้วเราก็เอาหมูวางเลย น้ำนัวเนี่ยพี่น้อง นี่ละของแท้ โอเคครับ ที่เด็ดพี่น้องเอ้ยนี่ล่ะซื้อมามันก็มีประโยชน์อยู่ละครับ กระถางละ20 บาท กินจน เศร้าอยากครับผมเนี่ย นี่ละ หวดใส่เลยพี่น้องเอ้ยหวดใส่เลย อยากแซ่บ นะครับ กระถางละ20 บาทครับผม ใบกะเพรา สวัสดีครับ FC มื้อนี้นะครับได้มีต้มยำขาหมู นี่ครับ มื้อนี้ตั้งใจเฮ็ดเสนอเมนูมาให้พี่น้องเบิ่งนะครับ โอ้แซ่บอีหลีครับ พี่น้อง เบิ่งที่ไหนซื้อมาที่แรกที่ซื้อเขา50 บาทเขาบอกว่า โลละ60 บาทจ้าประมาณ ก็เลยบอกเอาโลนึงเลยครับ นะครับ60 บาทเอง ไผว่ามันแพงเขาของบาทเนาะมันถูกสิตาย เจ้าบ่เคยไปย่างตลาดเจ้าบ่ฮู้ดอก โอ้ ตักมาทันเบิดเลยเนี่ย และอีกหนึ่งเมนูครับ อันนั้นคือ ผมทำนึ่งเป็นนึ่งขาหมูครับพี่น้องนึ่งเขาตำเครื่องที่ยังนึ่งไก่ครับ เลยครับ ยอดเลยครับ เรียบร้อยแล้วครับเมนู ที่สองของเราครับผมนี่ครับ หมู หนึ่งหมูครับผม สุดยอดเลยครับเนี่ย พี่น้องเอ้ย เบิ่งครับ เบิ่งครับ สุดยอดเลยครับ อร่อยมากเลย มันนุ่มนะครับ เวลาไปนึ่งอ่ะ มันจะนุ่มมากเลยนะครับ นะครับ มันนุ่มมากเลย สามารถเอาไปทำตามได้นะครับ อร่อยมากเลย มันนุ่ม ถูกมากเลยวันนี้ซื้อกับข้าวมาแค่ 60 บาท ผักอีก 15 บาท ได้สองเมนูครับ ก่อนอื่นนะครับ ฝาก FC กดไลค์ กดไลค์ตรงนี้นะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง ติ๊ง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  ตรงนี้ด้วยครับ ปุ๊โพนดวน อย่าลืมนะครับ พ่อแม่พี่น้อง พี่ป้าน้าอา ฝากสนับสนุนกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ ลูกหลานบ้านโพนดวน ของอำเภอเดชอุดม จังหวัดอุบลราชธานีของเฮา ที่ได้เฮ็ดคลิปยูทูบให้พี่น้องได้เบิ่งจั่งซี้ตลอดไปครับ ในการเฮ็ดอาหาร หรือว่าถ้าวันไหนวันอาทิตย์ผมก็จะไปตกปลาครับ ที่ได้เป็นกำลังใจมาถ่ายคลิปให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งนะครับเด้อ จะได้กดฝากกดแชร์กดติดตามนะครับเด้อ อุ้ย เปื่อยอีหลีครับ เปื่อยมากเลย ขอบคุณมากนะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ นี่ขาหมู อันนี้ต้มยำ ได้สองเมนูครับ เปื่อยทั้งสองทั้งสามอันเลยครับ ขาหมูต้มยำกับเปื่อย เฮ็ดเองครับ ฝีมือตัวเองล้วนๆ แซ่บดีครับ อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ เพื่อให้จะได้มีกำลังใจในการถ่ายคลิปมาให้พ่อแม่พี่น้อง FC ดูนะครับ สำหรับวันนี้ผมขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีนะครับ ขอบคุณมากนะครับ